โอเคครับ
โอ้ย สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใครวะเนี่ย
เจษครับพี่เจษครับพี่
อ๋อครับผม
สวัสดีครับพี่ชาย
มีอะไรให้ทำบ้างอ่ะเปิดตั้งนานแล้วเพิ่งได้เข้ามาเนี่ย
มีอะไรให้ทำเหรอเดี๋ยวผมพาไปหาแจ็คครับพี่ สวัสดีครับพี่เลิฟ
แล้วนี่มันทำอะไรกันอยู่อ่ะ
ตอนนี้เหรอครับน่าจะ คนในแก๊งน่าจะ ฟาร์มมันอยู่ครับ แจ็คน่าจะเหมือนทำงานดำครับเมื่อกี้ก่อนอันนี้ทำงานดำอะ จกปูนครับพี่ขายยาครับ
ตำรวจโหดปะ
โอ้โหโหดอยู่พี่คือตำรวจแบบว่าเยอะมากเลยครับ ตำรวจที่นี่แบบ มาไวจัดเลยผมไปจกแป๊บเดียวแบบตำรวจมาแบบไวจัด
มาไวแต่ไม่ได้จอดรออยู่ใช่ปะ
<laughs> มาไวจริงพี่ โหดจริงครับตำรวจโหดจริงครับที่นี่ ไอ้ดะไอ้ดะ
นี่จะได้ไม่ยากเอ้ยจะได้ไม่ง่ายไงง่ายไปเดี๋ยวเบื่อ
ถูกต้องครับพี่
หรือว่ายากก็เบื่อเหมือนกัน
แต่ว่าโหพี่ปูนเนี่ยไม่ค่อยมีใครจกเลยนะเพราะว่าตำรวจแบบเถื่อนจัดเลยพี่ตำรวจอะ
ยังไม่มีใครมีรถแรงๆหรือเปล่า
รถแรงๆตอนนี้แก๊ง แก๊ง พวกผมมีแล้วครับคันหนึ่งครับ ซี แปด ซี แปด พี่ได้มาละ
แล้วคนอื่นอ่ะเขามีกันไหม
มีแล้วครับเมื่อกี้เห็นประชาชนมีคนหนึ่งครับพี่โหผมยังตกใจเลยว่า มีได้ไงประชาชนคนเดียวอะฟาร์มเงินสามล้านอะ
คันละกี่บาทอ่ะ
คันละสองสามสองสองล้านแปดนะพี่
โอ้
ซี แปด
เดี๋ยวเราไปฟาร์มดูว่าได้ชั่วโมงละกี่บาท
ค่าเงินที่นี่โหพี่ได้ยากมากครับพี่เอาง่ายผมฟาร์ม เอาแบบคือคนขี้เกียจอย่างผมนะผมฟาร์มสองชั่วโมงผมได้แค่หมื่นเดียวอะขี้เกียจอย่างผมเนี่ย
ไม่งั้นที่สองชั่วโมงน่าจะได้สักห้าพันได้มั้ง มาดูแล้วขี้เกียจกว่า
<laughs>
เดี๋ยวลองไปฟาร์มดูไม่รู้จะเล่นเป็นอะไรเลยอยากเป็นตำรวจ
พี่อยากเป็นตำรวจแล้วครับ
ใช่มาลองใหม่ๆบ้าง แต่ขับรถไม่เป็นนี่ดิ
ไม่เป็นไรครับพี่ผมว่าน่าจะ ได้อยู่พี่ตำรวจ น่าจะมีแบบ ได้อยู่พี่มันง่ายอยู่ครับเป็นตำรวจง่ายอยู่ หมายถึงว่าแค่ขับรถยิงอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับพี่ยากเลยเล่นมาสองปียังขับรถไปไหนไม่ถูกเลยอะ
เข้าใจพี่
ต้องหาคนขับแล้วก็นั่งเป็นคนยิงอะไรเงี้ยได้อยู่
เออถ้าพี่เออใช่ใช่ใช่ถ้าแบบว่า หาคนยิงอะไรอย่างงี้ให้คนไม่หรือไม่ก็ให้นักเรียนขับก็ได้ครับพี่แล้วพี่ยิงก็ได้นะถ้าพี่อยากเป็น แต่ว่าถ้าพี่ไปฟาร์มผมว่ามัน โหอย่างพี่ผมว่า ไม่ต้องไปฟาร์มเหมืองหรอกพี่เอาจริงแล้วเงินมันหายากพี่แบบโคตรยากเลยครับ ยากมาก ผมยังแบบตกใจอ่ะแบบร้องเลยอ่ะ
ถ้าหายากอย่างนั้นแล้วเขาเล่นคนเดียวมีเงินไปซื้อรถสองสามล้านจากไหนวะ
ไม่รู้เลยพี่เขาน่าจะแบบไม่หลับไม่นอนนะฟาร์มแบบไม่หลับไม่นอนอะ
เอาไม่หลับไม่นอนเหรอชั่วโมงเท่าไหร่ได้ชั่วโมงหนึ่งหมื่นหนึ่งอะเก่งๆได้ไหม
ใช่ใช่ครับชั่วโมงหมื่นหนึ่งใช่ครับพี่ใช่ครับ ชั่วโมงหมื่นหนึ่ง
วันละสองแสนกว่าเออถ้าไม่หลับไม่นอนก็คงได้ละมั้ง
ไวสุดที่ผมรู้มาก็ประมาณสี่สามสิบสี่สิบนาทีครับพี่ได้หมื่นหมื่นหนึ่งอะ สี่สิบนาทีนะพี่ไม่ได้หมื่นหนึ่ง แต่ไม่นึงนะผมขอโทรหาแจ็คก่อนพี่
ได้ครับ
ไอ้ดาบอยู่ไหนวะ ฮัลโหลดาบเพื่อน
ไม่ควรรบกวนชีวิตของเธอ
ดาบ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 ออกมา war zone เพื่อนออกออกมา war zone ออกมา war zone
มินเจสบอกว่าออกมาวอหน้าวอโซน
ไม่บอกเองอ่ะบอกนายอ่ะบอกนายอ่ะ
ผมอยู่กับมินผมอยู่ขับรถอยู่เนี่ยกำลังไป ที่ไหน
กระดาษกลางกระดาษกลางเพื่อน
ตลาดกลาง มินเบรกบูธไว้สามร้อยกว่าเพื่อนไอ้เหี้ยรถสีน้ำเงินอะ
โอเคเพื่อน
ถึงอะ
ผมตึงตึงผมรออยู่เพื่อนผมรออยู่
ใกล้แล้วเนี่ยผมถึงแล้วโง่
พี่เพิ่งมาเหรอครับพี่ตูน
ใช่เคยมาเล่นโอ้โหประเทศจะหลีแล้ววะ
สิบห้านาทีพี่
เคยมาเล่นตอนเปิด ตอนเทสครั้งหนึ่ง แล้วก็ครั้งนี้เลย
ไหนอะเจ๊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 
อ๋อ อยู่นี่ครับอยู่นี่เพื่อน ฮัลโหลมินเพื่อน พี่ตูนมาเพื่อน เดี๋ยวผมจอดรถดีแป๊บนึงพี่ตูน ตรงนี้มันที่เบิร์
เจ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 
ได้ได้
คืออะไร
ดับ
คือไม่ให้กูไปด้วยเหรอคือขับรถหนีกูอะ
มานี่ ดับดับโทรหาแจ็คให้หน่อยดิ
รถนี่กล่องตัดใส่ผมกระทืบเลย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโทรหาแจ็คให้หน่อยเพื่อน ไอ้เหี้ยดับ
หนึ่งแปดสี่แปดเบอร์แจ็คคือเป็นเจสละคือไม่เอาละเบอร์แจ็คอะคือไม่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 ต้องมีละในเครื่องอะคือไงหรืออะไร คือไม่โทรหาละแจ็คคือลืมกันละ
ไอ้ดาบมึง ไอ้นี่ดิเพื่อนยกมือไหว้พี่กูดิเพื่อน
หวัดดี
เออสวัสดี
ชื่ออะไร
มึงต้องบอกชื่อกูก่อนเปล่า
ชื่ออะไร ผมชื่อเอิ่ม
ขอชื่อเต็มแล้ว
เอิ่ม ซาฟารอยพี่ชกกับผมปะ
ขออีกรอบได้ปะ
พี่ชกกับผมเปล่า
เขาไม่เป็นเลยนะขนาดใช้ปืนยังข้ามมาพี่
น้องน้อง
เออว่าเจ็ด
ผมมีไม้นะ
แจ็คอยู่ไหน
พี่
ยังไม่มีอะไรเลยเนี่ยเพิ่ง
เพื่อนพี่
น้องน้องน้อง
เข้ามา
อยู่จกปูนอยู่กำลังกลับ
ขอได้ปะ
ได้
มากระดาษกลางเพื่อนพี่ตูนรออยู่พี่ตูนมา
พี่ เบอร์อะไร
ตั้งหน่อย
เออ
พี่เอาตังค์ไปหนึ่งพันไอดีอะไร
อ่าหนึ่งเจ็ดสี่ครับ
หนึ่งสี่ศูนย์สาม
เฮ้ยหุบปากดิ
เอ้า ชกปะล่ะ
มาดิ
ไอ้ดาบดีๆดาบดีๆดีๆ
เอาไหม
ไอ้ดาบ
ดู stream อยู่ไอ้นี่มันพูดไม่หยุดจริงๆเนาะ
ใช่พี่ มันแบบเลาะมันกูตีนจัดเลยอะ
นั่งดูแล้วขำจัดเลย
ต่อยอย่างกากอ่ะ
พี่ดูดิ
คือต่อยเป็นเปล่า
ปีใหม่เหรอ
นี่ไงยาวยาวยาว
ใช่พี่พี่ไปพี่ไปพี่ เดี๋ยวแจ็คกำลังมาครับพี่จะจก
ยาวยาวยาว
โอเคครับ
ปูนอยู่ครับเมื่อกี้
แล้วผมไม่ห้าพันพี่ครับผมไม่ห้าพัน
เอามึงแหลกเหรอน้อง
ยาวยาวยาว ไหวปะเนี่ย ลุยไหวปะเนี่ย
แต่มันพูดทั้งวันจริงนะพี่พี่ตูน
กี่หมัดละน้องชาย
จริงดูดู
โอ้ยพี่พี่ผมผมยอมแล้วพี่
stream ไปแจ็คอยู่ชั่วโมงกว่าได้ยินเสียงมันอะ
เป็นไงผมชนะ พี่
ไอ้ดาบ
ไหนชนะ
ผมชนะแล้ว
ยกมือไหว้
ชนะเขาต้องตายกันดิ
ยกมือไหว้พี่กูดิ
เขายังไม่ตายเลย
ชื่ออะไร
เร็วเร็วยกมือไหว้ก่อน
ชื่ออะไรอ่ะ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยอ่ะตั้งให้หน่อยได้ปะ
ขอตังค์หน่อยว่าละขอตังค์ด้วย
เอ้าเมื่อกี้กูยังขอมึงอยู่เลยเพิ่งจะเข้าเนี่ยไม่มีเงินสักบาทเลย
อ๋อ
เอางี้พี่ผมโดนไอซานต้าต่อยนะผมขอตังค์ได้ไหมพี่
ขอที่มันรวยมากเลยนะ
พี่เลขอะไรผมเอาตังค์ให้แบ่งปัน
ตอนนี้แอดมินเขาตามหามันอยู่เนี่ยมันแจ้ง ticket เยอะที่สุดเลยตั้งแต่เขาเปิดมาใช่ปะ
อ๋อพี่ ไม่เกี่ยวพี่
พี่หัวแดงผมขอตังค์หน่อยดิมันต่อยผมจะตายแล้วเนี่ย
ถ้ามึงไม่หุบปากจะโทรเรียกตุ้มมุ้ยมาต่อยมึงละ
อย่าอู้นักเลงอ่ะชอบนักเลงอ่ะ
ใครวะตุ้มมุ้ย
เออพี่
พี่หัวแดงขอตังค์เลยดิผมจะตายแล้วเนี่ยมันต่อยผมอ่ะ
แจ็คเหรอคนเนี้ยใช่แจ็คก็เปล่า
ไปเดี๋ยวเพื่อนน้องพี่ขอคุยธุระแป๊บนึงน้องพี่ขอคุยธุระแป๊บนึง
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ยเอาตังค์
แจ็ค
สวัสดีครับพี่
มาดิ
คือเจนไม่เมมเบอร์นะน้องเลขอะไรเดี๋ยวพี่ให้แล้วไปไกลๆ
สวัสดีครับ
อะไรวะ
ส้นตีนนะ
เอาหนึ่งสี่
ตะปูนะพี่
หยอก
ศูนย์สาม เร็ว
หยอกน้อง
ถ้าใครอยากรู้ว่าวงไม้กว้างเท่าไหร่ต้องยืนให้ไม่เห็นไม่ได้ยินเสียงไอ้นี่ใช่
thank you
เจอกันน้องชาย
ใช่ครับใช่ใช่
ผมมามันไกลพี่ดอมอ
thank you เฮ้ยหยอก
พี่
ครับ
นี่เต่า
เต่าที่ไหนละคน
โอ้โห
หน้าเต่าเหมือนเต่า
โค้ด
ผมหล่อไหม
หล่อเพื่อน
ผมหล่อที่สุดละในเนี้ย
หล่อเรือนเพื่อนนาย
หล่อที่สุดแล้วเหรอ
พี่ชื่ออะไร
ยังไม่ได้ตั้งเลยเองตั้งให้หน่อยได้ปะ
พี่เอานามสกุลรอเยสไหมรอเยส
ไม่ชอบรอเลยอยากเย็ดเลยอ่ะ
พี่ครับอันนี้ซีแปดใครอะครับพี่
ของผมยืมไหม
แรงแรงแรงไหมพี่แรงปะ
สองร้อยสามร้อยอ่ะเบรกบูทได้สามร้อย
ใช่ โอ้โหแล้วเลี้ยวดีไหมพี่มันเลี้ยวดีปะ
สิบล้อ
อะสิบล้อคืออะไรพี่
เดี๋ยวแบบสิบล้อ
คือดีเหรอพี่สิบล้อ
ตกลงมันจะคุยกับกูเรื่องอะไรวะคุยกับกูทีคุยกับคนนู้นทีคุยกับคนนี้ทีเนี่ย
พี่ ชื่ออะไรเนี่ย
ก็ตั้งให้หน่อยดิ ตั้งชื่อให้หน่อย
สเตฟานรอเยส
ไม่รอได้ป่ะกูอยากเย็ดเลยอ่ะ
ออนสโน
พี่พี่ขอลองขับ ซี แปดได้ไหมครับ
รอรอเยสรอเยสรอยิตรอยิตก็ได้รอยิตสเตฟานรอยิตออนสโน
พิมพ์พิมพ์ยังไงอ่ะบอกพิมพ์ให้หน่อยได้ป่ะเดี๋ยวไปตั้งเลย
โหเป็นเรื่องละสเตฟานสสเตฟานรอล
อันนี้สเตฟานแบบภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาสเปนอ่ะ
เยส รอยิต ออนสโน พี่ถามเยอะจังผมกำลังเขียน
ครับก็กูอยากรู้
นี่พี่ในทวิต
ได้เหรอตั้งเป็นภาษาไทยได้เหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวผมบอกจี
ขอเป็นภาษาอังกฤษได้ปะ
เอ็ม ให้เหรอแป๊บนึงนะ
บอกให้หน่อย จี เอ็ม เขาให้มาตามหาเองเนี่ยเขาบอกว่า ticket เยอะที่สุดตั้งแต่เปิดมาเลยเนี่ย
เอ้า ผมไม่ได้กด ก็ผมโดนชนอ่ะ พี่
แล้วเรื่องที่โดนค่าปรับห้าหมื่นอ่ะ
คนนี้เป็นคนขับ
จริง จริงๆพี่จะมาแก้ให้แล้วเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่ามันผิดนะห้าหมื่นอ่ะมันเขาปรับผิด
พี่ อ้าวพี่ผมเสียตังค์ไปแล้วไง
ใช่จริงๆมันต้องแสนหนึ่งเองต้องไปจ่ายอีกห้าหมื่นอ่ะ
โอ้จบ
เป็นอะไรวะ
มันหลอนพี่เนี่ย
พี่
เชื่อเชื่อเนี่ย
พี่ผม
ครับ
ผมอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลยผมเสียห้าหมื่น ผมยังไม่ได้ทำผิดเลยพี่
ทำผิดไปสอบถามมาแล้วสิ่งที่เองทำนะเขาต้องปรับแสนหนึ่งด้วยเขาให้จ่ายงวดแรกก่อนห้าหมื่นใช่ไหมพรุ่งนี้อีกห้าหมื่นนะเองอย่าลืมเตรียมไว้ด้วย
อ้าวพี่ พวกนี้ผมก็ไม่ได้เล่นแล้วเพราะว่าผมตังค์หมดแล้ว
เอาเองก็ต้องสู้เลยวะเนี่ยเขาฝากไว้ที่ตำรวจแสนหนึ่งอะอีกสามปีจะได้ดอกเบี้ย
ผมไม่สู้หรอก ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยไปกับเพื่อนผมเนี่ยชื่อเจสไม่เคยโดนจับไปกับแจ็คเนี่ย ครั้งเดียวโดนจับเสียห้าหมื่น
และและตัวแจ็คโดนจับปะตัวแจ็คโดนจับปะ
อะไรก็ไม่ได้ ไม่โดน
งั้นแปลว่าเองเอาตัวรอดไม่เก่งพอเปล่า
เอ้า
มึงไม่มีเนี่ยการใช้ชีวิตแบบ
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมไม่ได้ทำอะไรผิด
เอาตัวรอดอ่ะ
ก็เลยไม่หนีใช่ปะ
ผมจะหนีทำไม
อย่าสนใจเพื่อนไงเพราะเพื่อนก็ไม่สนใจเราเพื่อน
เขาเรียกว่าสมรู้ร่วมคิดไง
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมจะหนีทำไมอ่ะ ผมไม่ได้ทำอะไรผิด
เฮ้ยเขาเลื่อนรีได้วะกูเพิ่งเข้ามามันจะรีแล้วอะ
เดี๋ยวผมบอก จี เอ็ม ให้เอาไหม
ได้ได้
ticket อีกแล้วมันจะ ticket อีกแล้วพี่อย่าใจเย็นพี่มันจะ ticket อีกแล้ว
เอ้า ก็เขาบอกว่ายังไม่ได้คุยกับผม ผม ทำไงอ่ะ
พี่ขอถามอะไรอย่างได้ป่ะเองยังแบบว่าคุยกันคุยกันตรงๆได้ป่ะ
พี่ไปเปลี่ยนชื่อด้วยนะ สเตฟานรอยิตออนสโน
ขอขอถามอะไรอย่างได้ป่ะ
สเตฟานรอยิตออนสโน
ไม่ขอถามเองอย่างได้ไหม
ได้
ก่อนจะไปเปลี่ยนชื่อเองเสพอะไรอ่ะ
โบเมเดซีนยังไม่อาจทำให้ลืมเรื่องของเราพี่ดูรถผม
อย่างเดียวเหรออย่างเดียวไม่น่าใช่อย่างนี้นะ
พี่ดูรถผม
เฮ้ยก็เท่อะ
ขายต่อไหมผมขายต่อพี่
หนึ่งหกแปดด้วยครับพี่หนึ่งหกแปดด้วย
พี่ดู
เฮ้ยทะเบียนแพงนะเนี่ย
ต่ำๆมีสามใช่ไหมครับพี่
ปาเจโร่
ใช่ลำดับมีหลายล้านอะทะเบียนอะถ้าทะเบียน
ปาเจโร่
แท้นะ
ปาเจโร่
ปาเจโร่ไหนอันนี้เขาเรียกว่าแลนด์โรเวอร์ไอ้หนุ่ม
อ๋อพี่ ผมจะเรียกว่าปาเจโร่ ก็รถ
มันไม่เหมือน
ว่าไง
ผมผมเรียกอะไรก็ได้
ได้เลย นั่นไงเออใช่ใช่ ขอโทษเองด้วยแล้วกัน
ครับ ถ้าพี่ไม่ขอโทษผมก็จะแจ้ง จี เอ็ม ละเมื่อกี้เกือบแล้ว
ขอโทษแล้วไงขอโทษแล้วไง
นี่ชนเลย ไม่ได้ตั้งใจชน
โคตรเหลือไอ้เหี้ยเนี่ย
พี่ เดี๋ยวประเทศประเทศจะไฟดับแล้ว
สรุปเองเสพอะไรอ่ะ
พี่จะตั้งชื่อตามผมได้ยัง
ได้สเตฟานรอยิต
สเตฟานรอยิตออนสโน
ออนสโน
เย่ ตึงอ่ะคือตึงอ่ะชื่อเนี้ย
โอเค แล้วพรุ่งนี้มึงจะจำชื่อกูได้ไหมเนี่ย
คือ สเตฟานรอยิตออนสโน
พรุ่งนี้จะจำได้ไหมชื่อเนี้ย
จำได้
หรอพี่พี่มีตังค์ให้ผมปะ
พี่มาถามผมใหม่ได้
พี่มีตังค์ให้ผมไหม โอ้ย
ผมบอก จี เอ็ม แป๊บว่าคนนี้มากวนผมก่อกวน
คนไหนคนที่มาขอเงินเนี่ยเหรอ
คนหัวโล้น
เอาก่อกวนอะไร ก็เองมาต่อยเราทำไมอ่ะ
นี
เราเจ็บ
่
เองต่อยสู้เขาไม่ได้เองไปแจ้งเขาออก
พี่เอาพี่ แกมาต่อยเราทำไม
อืม ไอ้ดับเขาคุยกับมึงอ่ะ
ฮะ
เขาเขาบอกว่ามึงต่อยสู้เขาไม่ได้อ่ะมึงจะไป ticket ทำไม
แป๊บหนึ่ง แจ้งจี เอ็ม อยู่
เฮ้ยมึงจะไป ticket ทำไมอ่ะ
ผมแจ้ง จี เอ็ม อยู่ ผมพับไม่ได้ยินนะ ผมอ่ะบอก จี เอ็ม ว่าผมโดนก่อกวนลงหัว
ไม่เขาบอกว่าเองไปต่อยเขาเองก็ต้องเอาเงินให้เขาด้วยเนี่ย
หน่อย จีเอ็ม
คนใส่หมวกเนี่ย
ใช่
พี่โดนจับแน่นอน
ไม่กลัว
โดนแน่ เดี๋ยวผมแจ้งตำรวจ
พี่ดิพี่เดี๋ยวโดนจับหรอก
ไม่เอาผมวิ่งละผมวิ่งเร็ว
โอ้ย
โทรหาใครอีกเนี่ย
ตำรวจตำรวจเป็นผู้หญิง
อันนี้เองเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบปะเนี่ย
ไอ้ดับไปโทรหาใคร
หาตำรวจไงผู้หญิง
เรียกมาเหอะไม่กลัว
เขาไม่รับผมโทรหาหมอหมอชื่อว่าลูกหมี แป๊บนึง
หมอรับไหมพี่ว่าเขาบล็อกเบอร์เองกันหมดแล้วมั้ง
โอ้โห
อ๋อโทรผิด
โอ้โห
แจ็ค
ครับพี่
วันนี้ไอ้ไอ้คนเนี้ยไอ้ดาร์ฟเนี่ยโทรหาเองวันละวันนี้กี่รอบวะขอเลยเดี๋ยวจะเอาไปแทงหวย
หมอเป็นแฟนแจ็คด้วยนะพี่ อ๋อ พี่ผมไม่ได้โทร
เดี๋ยวเก็บรถแป๊บนึงนะ
นี่ถ้า
โหลพี่แจ็คพี่วันนี้ฟาร์มเหนื่อยไหม
นี่ถ้าในประเทศ
ข่วยปวดหัวว่ะไอ้เหี้ยกูปวดหัวว่ะ
พี่เขาไม่รับเนี่ยโอ้คืออะไรเนี่ย
เขาหลับหรือเปล่านี่มันดึกแล้วนะ
โหลครับพี่แจ็ควันนี้ฟาร์มเหนื่อยไหมพี่
เหนื่อยครับเหนื่อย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 มาก
พี่ พี่เข้ามาใหม่ไหมสเตฟาน
โอ้พี่
รอยิตออนสโน
เข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวจะไปฟาร์มเดี๋ยวไม่มีตังค์เลยอยากลงรถ
พี่สเตฟานรอยิตออนสโนได้ยินผมไหม
ได้ยินมึงได้ยินกูปะเนี่ย
ได้ยินแล้วพี่เอาพี่จอดับพี่ โล
จออะไรดับวะ
พี่
ได้ยินไหม
จอคอมพิวด
หมดกัดัหมดกัดสายไปแล้ว
บโอ้ยจอดับ เอ้าพี่
เองยังไม่ตอบพี่เลยเองเสพอะไรกันแน่เนี่ย
เอ้าจอผมดับ
เป็นไรพี่
ทั้งครั้งในชีวิตพี่อยากเป็นแบบเองสักชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
พี่ผมไม่ได้ยินเสียง
ฮัลโหลครับ
เองช่วยแนะนำหน่อยได้ปะ
นายกนั่นเนี่ย จี เอ็ม มาเนี่ย
เอ้ย
แล้ว
พี่ไอเมโลดอกค้างมันคืออะไรอ่ะ
พี่ตูนสวัสดีครับพี่พี่ตูนสวัสดีครับ
พี
พี่พี่
่
นายก
พี่ครับ
ครับว่าไงครับ
มันเขียนว่าอะไรเมโลดอกค้างเอ้าอะไรอ่ะ
ผมโดนหัวโล้นก่อกวน
เขาต่อยผมเหมือนกันน่ะพี่นายก
ผมคุยกับพี่คนเนี้ยรอเยสอะพี่รอเยสอะแล้วเขาอะมาขอตังค์ผมแล้วเขาก็มาท้าผมต่อยแล้วดูเลือดผมดิผมจะตายอยู่แล้วเนี่ย
พี่มันค้างมันเป็นไรอ่ะไอเมโลเมลี่ด็อกอะคืออะไรอ่ะพี่
พี่
มันเขียนว่าค้างอ่ะ
คลิกซ้ายค้างครับแล้วกดคลิกซ้ายค้าง
ไม่มันเป็นไรผมไม่ได้กดพี่เนี่ย
นี่
ขึ้นไม่อยู่
เอาแล้ว
พี่
แรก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 
โอ้ยโทษโทษพี่โทษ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 
แรกแรก
เอ้ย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 
ต่อยมั่ว
เอ้ย
ตายด้วยเหรอ
ค้าง
นายกครับเอาหิมะออกได้ไหมครับคอมจะระเบิดครับ
เอา เอา
พี่มันค้างอ่ะทำไงอ่ะพี่
พี่ จี เอ็ม
นายกนายกมัน
เก็บยังไงอ่ะแจ็คแจ็คเก็บไงเพื่อน
พี่โอ้
กด G ครับกด G
เอา
ฮิวแล้วฮิวแล้วฮิวให้แล้วครับฮิวให้แล้ว
ขอบคุณนะ
เออมันค้างอ่ะกดไม่ได้พี่ทำไงอ่ะมันขึ้นไม่หยุดเลย
พี่ช่วยผมหน่อย
อ๋อ
พี่พี่เข้ามาใหม่ไหมผมพาไปหาสาวๆไหมผมมีแฟนอยู่ ไม่ฟาร์มขอตังเอา ผมมีแฟนด้วยนะพี่
แฟนชื่ออลิสหรือเปล่า
พี่ชายครับ
เอาอย่าปาดีพี่ จี เอ็ม
โอเคเอาโทษทีโทษทีโทษทีว่าไงครับว่าไง
ผมโดนปาเนี่ยพี่ โอ้พี่ผมไม่เล่นละแค่นี้แหละ
We wish we wish the Christmas We wish
เพื่อนเราโงแกอะไรอ่ะ
จะ Happy New Year โอ้โอ้
กด
We wish we wish Merry Christmas We wish we wish Merry Christmas We wish we wish Merry Christmas
ที่ที่ขวาเลยก่อนพี่
And a Happy New Year
เก็บก่อนเก็บก่อน
We wish we wish Merry Christmas โอ้ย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 
เก็บได้เก็บได้สิบลูกครับ
We wish we wish Merry Christmas And a Happy โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใครมันปลาใส่กูวะ
หน้าเต่าทำเราทำไม
วันนี้ไอ้หนุ่มนี่มันเรียก